สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะและวันนี้อยู่กันที่
วันนี้เขาทำไมค่อยมี energy โอ้
Skill Up Center ค่ะ
Center ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับ Year Resolution
สั้น
ของเราในปีนี้ สองพันยี่สิบสอง
อ่า
แล้วก็มารีวิว Year Resolution ในปีที่แล้วด้วย สองพันยี่สิบเอ็ด
เราจะปล่อยอันนี้คือแบบว่าแบบนี้เหรอ
ฮะ
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่
แต่พิมพ์บอกปีนี้สองพันยี่สิบสอง
ไม่ใช่เราต้องบอกของปีหน้า
อ๋อแล้วก็เป็นหน้าเออ
แล้วก็เราจะรีวิวของปีที่ผ่านมาด้วย
ปีผ่านมาโอเค โอเค
โอเค รีวิวก่อนของปีที่ผ่านมา
ถามว่าสามอย่างที่บอกไปเนาะว่าเขียนนิยายครบสามเรื่อง เก็บเงินให้ตามเป้าแล้วลดน้ำหนัก
เออ ได้อะไรบ้าง
อ่าสามเรื่องจบ เงินอาจจะไม่ตามเป้ามาก แต่ก็ยังโอเค
เฮ้ยเขาว่าก็ประสบความสำเร็จไปเออ
อ่าก็ก็โอเคอยู่แล้วก็
สองในสามเรื่องประสบความสำเร็จอย่างมาก
เออน้ำหนักอาจจะไม่ได้ firm แต่มันก็ลง โอเค ถือว่าสับเออถือว่า
happy เหรอ
happy ทั้งหมดอืม
โอเคโอเคโอเคปีนี้ปีที่แล้วผมมีแค่สองข้อเองสำหรับเปิด
เออ
Skill Up ให้มันไปได้แบบยาวๆก็
อ่ะ อืม
ถือว่าเป็นก้าวที่ไม่ได้ใหญ่เท่าที่คาดหวังหรอกแต่มันก็มีก้าวหนึ่งที่ถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วละกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ว่าแบบ
อืม ใช่ใช่ ก็โอเค อืม ได้อยู่ไม่ได้เดี๋ยวได้อยู่แบบว่าไม่ได้ไงคือได้อ่ะ
ได้ก็แบบมีกำลังใจไปต่อ แล้วก็เห็นหนทางการไปต่อใหม่
อืม ในหลายๆทางอืม
ๆ แล้วก็มีประสบการณ์ที่แบบโอเค
เฮ
นี่คือ
อืม
นี่คือธุรกิจของจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจมีความเข้าใจที่มากขึ้น
เอออืม อืม
อ่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่ง
ซีรีส์ซีรีส์ห้า
ซีรีส์ห้าบอกเลยว่าเอาตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยลดไปแปดโลแต่ก็ยังไม่ซีรีส์ห้า
เออ
เยอะนะถ้าถ้าสมมติว่าเทียบหน้าจะเห็นเลยว่า
ก็คือขึ้นลงลง เห็นเลยว่าแบบต่างกันมาก
ใช่เขาอ่ะ
เมื่อกับเมื่อปีที่แล้วเออ
เออใช่เห็นว่าแบบแปดโลหายไปแล้วก็เดี๋ยว
อืม
ถ้าสมมติจะไปซีรีส์ห้าก็ไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวปี
ไปอีก
อ่ะงั้น Year Resolution ปีนี้เลยเอาปีนี้เลยไปอะ
ไม่ในปีนี้ เอาก็คล้ายๆเดิมดูไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมากกว่านี้
ชีวิตโอ้ตอนเด็กๆอ่ะการขึ้นม ห้า หรือเปลี่ยนเป็นป สี่ เป็นปห้า
เพราะว่าเรื่องใหญ่อืมต้องเป็นแบบไม่ปสี่ถึงห้าจะได้ใช้ปากกาละแค่ดินสอ
ดูเป็นก้าวใหญ่เนาะเดี๋ยวนี้
ถูกไหมล่ะจะได้นอกจากจะซื้อยางลบต้องได้ซื้อลิควิดแล้วนะ
ซื้อ
นึกออกไหม
แล้วก็รู้สึกปากกาแดง
เออต้องซื้อปากกาแดงซื้อบรรทัดใหม่
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ตอนเด็กๆอะดูแบบปีหนึ่งมันดูมีอะไรเยอะเนาะแต่พอโตมาว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอ่ะอ่ะปีนี้ของไปมีอะไรมั่ง
โน แป๊บเดียวเองอะไรเงี้ย ปีนี้หรอก็จะเขียนนิยายให้แค่ได้สองเรื่อง เพราะว่าจะพัก
มีโครงในหัวละ
เออมีโครงในหัวก็น่าจะพักแล้วก็น่าจะเกลาให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเรื่องเรื่องหนึ่งถ้าประสบความสำเร็จก็จะประสบมากมากแต่ถ้าไม่ก็คือไม่เลยนะเรื่องนั้นน่ะเออ
อืมอาจจะ มากมากอะไรเงี้ย ไม่เลยอะไรเงี้ยเอออันนั้นคือคือก็จะยากในส่วนตรงนั้นดังนั้นมันจะต้องเกลาเยอะดังนั้นมันมันไม่ไม่น่าจะได้ถึงสามเรื่องอย่างปีที่ผ่านมา
อืม โอเค
แล้วก็สองก็คือเรื่องเก็บเงินก็ยังจะต้องเก็บเงินตามเป้าที่เป้าสูงมาก
เออต่อไป
เออต่อไป แล้วก็สามก็คือยังเรื่องเรื่องน้ำหนักแหละ หมายถึงว่าเราพอมันอายุเยอะขึ้นเราก็รู้สึกกินปุ๊บมันก็ขึ้นเลย ในทันทีอันนี้มันแต่คือเขาเป็นคนขึ้นเร็วลงเร็ว
อืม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 
แต่ลงขึ้นลงเลยขึ้นก็ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออแต่ถ้าเทียบกับสมัยเรียนเขาว่าไปแบบเอ้ยสสมัยตอนนี้ดูดีขึ้นนะแต่ก่อนไม่มีเนื้อไม่มีหนังเลยนะ
เออ เหรอ อ๋อใช่มันจะผอมไปหมดอะไรเงี้ยเออแต่เราก็แบบบางทีเออแต่อย่างน้อยๆอ่ะให้ใส่เสื้อผ้าในไซส์ศูนย์ได้ก็โอเคแหละ
เออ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  ใช้ศูนย์เลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันมีกางเกงตัวหนึ่งไซส์ศูนย์ทุกวันนี้ใส่ได้ก็ happy แค่นั้นพออะไรเงี้ยอืม
อ๋อโอเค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 อ่ะของเขาเหรออาจจะตรงว่าก็แก่แล้วก็เรื่องมันก็จะเหมือนเหมือนเดิม
เออเดิมเดิม
ปีนี้จริงๆ Skill Up อยากจะโตกว่านี้
<laughs> อยากจะก้าวอีกก้าวหนึ่งอะค่ะ
อยากจะก้าวไปอีกก้าวหนึ่งนะคะสำหรับ Skill Up Center ก็อยากให้มันอยู่ได้ให้มากกว่านี้จริงๆตอนนี้มันก็ตอนแรกก็ตั้งเป้าไว้ค่อนข้างสูงว่ามันจะต้องคืนคืนทุนคืนทุนก่อนในแบบภายในเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ก็จริงๆ
อืม กำไร คืนทุนเออ อืม ด้วยโลกด้วยแหละ
เออคือ
รู้สึกนะ
คือโลกด้วยแล้วก็ความเข้าใจที่มีของคนที่มีต่อนักจิตวิทยามุมมองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่เปิดกว้างมาก
อืม เราก็ต้องบอกว่าที่สถานที่ที่เราเปิดอยู่
มัน
คนอาจจะยังไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้น
ไปจริงๆที่นี่ก็ไม่ได้แย่นะก็เป็นตลาดที่แบบเมืองเมืองคนรวยนะ
ใช่แต่ว่า เออแต่หมายถึงว่าอาอย่างเทียบกับโรงเรียนนั้นที่เขามีคอร์สเยอะขนาดนั้นเด็กยังไปเรียนขนาดนั้นแปลว่าเออเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะเข้าใจมากกว่า
สองหมื่นสามหมื่นอะเออ แถวนี้อะไรเงี้ยเออ
แถวนี้อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบมีการสร้างความเข้าใจใหม่
ใจใหม่เออทั้งทั้งที่อันนี้แบบโปรโมทนะเนาะทั้งทั้งที่เราอ่ะเป็นลูกศิษย์ระดับแบบ
เออ อืม
ไม่ธรรมดาในประเทศอ่ะอะไรอย่างเงี้ยยังขายยากเลยอ่ะ
เออ อืม
โอเคแล้วก็อีกเรื่องนึงเหมือนเดิมว่าเราจะไปถึงซีรีส์ห้าให้ได้ในปีนี้แต่แบบเอาจริงๆนะน้ำหนักเนี่ยเขาอะทรงมาตั้งแต่เดือนเก้า
เออ
แล้วมันก็แบบไม่ไปแต่ว่าอย่างที่ว่าก็อาจจะไม่ได้พยายามทำอะไรเพื่อให้มันหายไปด้วยก็แบบชีวิตทรงๆอะไรอย่างเงี้ยเออมีเท่านี้สำหรับ
อืม ใช่ เออ เออ
resolution ในปีนี้นะคะแล้วเดี๋ยวปีหน้าเรามารีวิวกันใหม่แล้วก็เด็กๆก็ลองทำ
อืม
year resolution ดูแล้วก็เหมือนกับว่าลองทำ time line ทำแบบ timeline ไว้ก็ได้ว่าฉันจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง
อืม อาจจะเริ่มต้นแบบแค่เล็กๆก่อนก็ได้
มัน เล็กๆก่อนก็คือว่าเขียนมาเลยแล้วก็มีอันไหนจำเป็นไม่จำเป็นสมมติว่าหนูอยากว่ายน้ำเป็น
อืม อืม
โอเคท่านเลือกเป้าหมายนี้ปั๊บลองเลยว่ามกราหนูจะสมัครเรียนว่ายน้ำหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายท้ายปีลองดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
อืม ไงอืม ในของปีหน้าในอันนี้นะ
ในของ ในคลิปนี้นะเจอกันใหม่ปี
ปีหน้า
ยี่สิบสามนู่น
อืม
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ